ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Smile Exhibit นะคะ วันนี้ดีก็พาทุกคนมาที่งาน Bangkok Ad and Sign Expo สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองค่ะ งานที่รวบรวมเทคโนโลยีการพิมพ์แล้วก็การผลิตป้ายที่ทันสมัยที่สุดไว้ในงานเดียว ในงานนี้นะคะ จะมีเทคโนโลยีที่น่าสนใจอะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ
มีน้อยเครื่องที่สามารถทำแบบนี้ได้
เลเซอร์สลักอะไรพวกนี้เลย แต่มันคือมันมีความเป็นแบบหุ่นยนต์ robot แล้วก็แบบ
ตัวนี้จะเป็น แปด หัวกำลังการผลิตจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย ตัวต่อแปด
ค่ะ
ชั่วโมงการทำงาน
จากปริ้นจริงเหรอคะ
จากเว้นจริงครับ
โอ้
อ่า
มัน
ทองทองนี่
ในงานนี้นะคะ ไม่ได้จัดเพียงแค่งานเดียวเท่านั้นนะคะ จะจัดถึง สาม งานด้วยกันนั่นเองค่ะ ก็คืองาน Bangkok Digital Tech Line นะคะ แล้วก็จะเป็น Bangkok Ad and Sign และงาน Bangkok Pack Label Expo สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ โดยทุกงานเนี่ยจะมีการแสดงเทคโนโลยีการพิมพ์ดิจิทัล และการผลิตป้ายในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานพิมพ์บรรจุภัณฑ์กระดาษ หรือฉลากสินค้าที่หลากหลายและทันสมัยที่สุดนั่นเองค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่บูธของธนศาสตร์อินเตอร์กรุ๊ปจำกัดนะคะ แล้วตอนนี้ดีมาเห็นก็คือว้าวมากเลยนะ นี่คือไม่ใช่ภาพวาดนะคะทุกคน ตรงนี้จะเป็นภาพพิมพ์จากเครื่องพรินเตอร์ตรงนี้เลยนะคะ เทคโนโลยีใหม่ เดี๋ยวเราลองคุยกับพี่ที่ประจำบูธกันดีกว่า พิมพ์จากปรินเตอร์ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับผมภาพที่เห็นอยู่นี้เป็นภาพพิมพ์จากเครื่องพิมพ์ที่อยู่ตรงนี้เลยนะครับ
อ่า อันนี้มันเป็นเทคโนโลยีใหม่ยังไงเหรอคะพอดี
ตัวเนี้ยสามารถพิมพ์ภาพที่แบบว่าสามารถพิมพ์นูนขึ้นมาได้ถ้าสัมผัสจะเห็นอยู่เลยว่ามีความนูนอยู่หรือว่าพิมพ์ความ
ค่ะ
slope ลงไปอย่างเงี้ยเครื่องเนี้ยสามารถทำได้ซึ่ง
ไหนอ่ะเดี๋ยวเราลองรูปให้ดูนะคะ ตรงนี้ นี่มันจะเป็นแบบ texture เป็นแบบขรุขระตามนี้เลยเหมือนเราเป็นแบบการป้ายสีเอานะคะ ตรงนี้
นี่ไป
นี่ตรงนี้เหมือนกัน ชื่อเครื่องอะไรล่ะคะ
เอ่อชื่อเครื่องว่า Texture Print ครับผม
อันนี้สามารถ print texture ได้กี่แบบเหรอคะ
ขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำแบบยังไงมากกว่าครับจะเป็นลายพู่กันหรือจะพิมพ์ลายนูนทั่วไปหรือจะเป็นยังไงแล้วแต่เราออกแบบมากกว่าครับผม
อืม ค่ะ อ่า เดี๋ยวตัวนี้ค่ะ สามารถปริ้นได้เท่าไหร่เหรอคะ ปริมาณ
ชั่วโมงหนึ่งจะอยู่ที่ประมาณสามถึงสี่ตารางเมตรประมาณนี้ครับผม
ชั่วโมงละ สามถึงสี่ตารางเมตร
ชั่วโมงจะพิมพ์ได้ประมาณ สามสี่ รูป
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างจากการปริ้นจากเครื่องนี้เหมือนกันใช่ไหมคะอ่าเดี๋ยวขอดูหน่อยจากปริ้นจริงเหรอคะ
จากเว้นจริงครับเป็นทองทองนี่จะไปผ่านการเคลือบฟอยล์ทองก่อนนะครับผมใช่
อ๋อมีการเคลือบฟอยล์เพิ่มอื่นเหรอคะ ที่ไม่ใช่สีทอง
อ๋อพิมพ์จากเครื่องนี้หมดเลยครับผม
ว้าว อันนี้มันไม่เหมือนภาพปริ้นเลยอ่ะ มัน
ที่เคลือบนี่ก็ไม่ได้จำกัดแค่ทองครับเป็นจะเป็นเงินหรือโฮโลแกรมก็สามารถทำได้เหมือนกันเป็นสี
ว้าว สติกเกอร์นะคะ แต่ว่าเป็นสติกเกอร์ที่มี texture เหมือนกับการฝังอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าจับแล้วเนี่ย texture คือมันแบบมันนูนมันเป็นร่องอ่ะ มันเหมือนกันเลเซอร์สลักอะไรพวกนี้เลย แต่มันคือสติกเกอร์ นี่ยังมีตรงนี้ด้วยนะคะทุกคนก็คือไฟ แอล อี ดี นั่นเองอ่าไฟ แอล อี ดี หลากหลายแบบเลยอย่างตรงนี้ที่เขาโชว์ก็จะเป็นเหมือนแบบหยดน้ำนั่นเองนะคะ เราก็สามารถไปติดที่ห้องอะไรแบบนี้ได้ค่ะทุกคนไม่ได้จะเป็นเฉพาะออกงานอะไรต่างๆ พิเศษนิดนึง ห้า เมตรร้อยบาทเองค่ะ ก็จะเป็นรูปเบคอน ถือว่าเป็นอีกอันนึงที่ถ้าไปมีไปไว้ที่บูธก็น่าสนใจอะไรแบบนี้นะคะ เท่มากเลยอันนี้ มันมีความเป็นแบบหุ่นยนต์ robot แล้วก็แบบ สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ก็คืออินโตล้ำยุคไปเลยตรงนี้
ยกตัวอย่างนะครับ อันนี้จะเป็นเครื่องแปดหัว
อ่า
ไฮบริดการทำงานก็เหมือนกันเลยครับ
ค่ะ
ก็คือปริ้นหมึกลงสู่กระดาษ เขาเรียกว่าเครื่องปริ้น sublimation ครับ ตัวนี้จะเป็น แปด หัวกำลังการผลิตจะอยู่ที่ พันสองร้อย ถึง พันห้าร้อย ตัวต่อแปด
ค่ะ
ชั่วโมงการทำงาน แล้วก็รองรับกระดาษได้สูงสุดถึง พัน เมตร หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวครับ ถ้า หนึ่งชั่วโมง
อืมร้อยห้าสิบว่ารับแบบว่ารับ
ใช่ครับเราขายเครื่องครับ ถามว่าเรารับผลิตเสื้อไหม เราก็จะมีโรงงานดีลให้ แต่มี partner ของเราจะเริ่มสอนให้ตั้งแต่ลูกค้าที่ไม่เป็นเลย สตาร์ทอัพเลย เราจะการเรียนกราฟิกฟรี กี่ครั้งก็ได้ครับ
โอ้ ค่ะ
แล้วก็สอนการทำงานวาง pattern ต่างๆ เราจะมีทีมช่าง service สามสิบถึงสี่สิบ คน
นิปปอนคาร์บายอินดัสทรีประเทศไทยค่ะ บริษัทจะรับทำเกี่ยวกับตัวสติกเกอร์ค่ะ แล้วก็ สาม ดี Soft Emblem ค่ะ โดยที่บริษัทของเราเนี่ยจะมีการจัดจำหน่ายตัว
อืม
Material ด้วยซึ่งตัวพวกเนี้ยค่ะ
ค่ะอืม
เราสามารถที่จะทำตาม requirement ของลูกค้าออกมาเป็นดีไซน์แบบนี้ได้ค่ะค่ะ
อ่า
ก็คือเราจะไปติดในอุตสาหกรรมรถมอเตอร์ไซค์ รถยนต์ รถบรรทุกอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ่าก็จะเป็นแบบพวกร้านอาหารที่อยู่ในห้างอะไรอย่างนี้นะถ้าติดปุ๊บเนี่ยคือเด่นเลยโดดเด่นเลยดูสายตาเลยเหมือนตรงนี้จะเป็นโซนโชว์นะคะของสมาคมส่งเสริมไทยธุรกิจโฆษณานั่นเองค่ะนี่โคกับงาน Bangkok Ad and Sign ทั้งสามงานตรงนี้เลยนะคะนี่นี่ก็จะเป็นตัวอย่างงานนะคะตรงนี้จะเป็นของ Harley Davidson นั่นเองค่ะจะเป็นตัวแบบโครงเหล็กนะคะนี่ตรงนี้
ก็คือจะมีอาจารย์ตุ่งมาจากนครพนมแล้วก็มาบรรยายวิธีขึ้นตัวอักษรต่างๆอะไรพวกนี้ครับผมขึ้นตัวอักษรวิธีทำหรือว่าครับผมไฟล์ สาม ดี นะสำหรับมือใหม่ คือตัวเนี้ยสามารถไปสร้างยอดได้เพราะว่าทุกวันนี้คือตลาดบ้านเราคือมีการแข่งขันกันสูงเรื่องราคา แต่ผสมผสานพวกงานไอเดียอะไรพวกนี้เข้าไปเนี่ยมันสามารถสร้างเป็นมูลค่าได้ คืองานพวกนี้มาจากไอเดียล้วนๆที่บางคนไม่สามารถเลียนแบบได้ครับผมครับ
และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของเทคโนโลยีในงาน Bangkok Ad and Sign สองพันยี่สิบสี่ ที่ดีมพาทุกคนมาดูนั่นเองค่ะ ใครที่สนใจงานผลิตป้าย หรือว่าจะเป็นงานเทคโนโลยีการพิมพ์ต่างๆนะคะ บอกเลยว่างานนี้เนี่ยไม่ควรพลาด ซึ่งใครที่มางานนี้ไม่ทันนะคะ ไม่ต้องเสียใจไป เพราะว่างานนี้เนี่ยจะจัดขึ้นอีกครั้งในปีหน้านั่นเองค่ะ ทุกคนสามารถติดตามช่องทางของเพจ Bangkok Ad and Sign ไว้ได้เลยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดในงานปีหน้านั่นเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง Smile Exhibit ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆที่เราจะพาทุกคนไปชมนั่นเองค่ะ แล้ววันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย